อร์รี่ที่มันไปเก็บมาสดๆจากสวนมื้อวานเนาะก็เดี๋ยวจะแพ็คให้หมู่แบ่งให้หมู่คนไทยไปนำจ้ะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่แม่นุชจะแถมให้เพิ่นจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลอยู่กับแม่นุชจ้ะแม่นุชกำลังจะแพ็คหมากเชอร์รี่นะคะกำลังจะแพ็คเชอร์รี่ให้เพื่อนเพื่อนจากเมื่อวานที่ไปเก็บมานะคะแม่นุชกับนี่จะแถมสะระแหน่ให้เพื่อนๆนำแม่นุชจะแพ็คเชอร์รี่ถุงละ1กิโลนะคะกันนี่ตาสั่งอหย่างเรียบร้อย สั่ง 1,000 กรัมนะคะ ถุง แพ็คแบ่งหมู่กินนำจ้ะแม่นุชไปเก็บแล้วก็ออนซ่อนขนาด ออนซ่อนออนซ่อนก็จะมา แพ็คกันนะคะให้เพื่อนๆเฮา ก็ได้ค่าขนมบ่ได้บ่หลายดอกจ้ะแต่ว่าก็ แบ่งๆกันไปนี่แม่นุชก็จะใส่ถุงแบบนี้ ถุงละโลถุงละโล เพื่อนเฮาได้กินกันถูกๆอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของนอร์เวย์ก็ขายโหกิโลหนึ่งเกือบประมาณ149โครนนอกจากคูณ 3.4 อันนี้แม่นุชไปเก็บมาจากสวนก็แบ่งให้เพื่อนๆเฮาไปกินกัน กิโลละ100ได้ค่าขนมค่ะไปเก็บนั่นล่ะจ้ะ แพ็คใส่ถุงใส่ถุงถุงละโลเดี๋ยวแม่นุชก็จะ ใครเพื่อนคนใดอยากได้สะระแหน่แม่นุชก็จะแถมสะระแหน่เพิ่นไปนำจ้ะเพราะว่า แม่นุชปลูกไว้เอง ก็จะแถมให้เพื่อน ไป นี่เขาก็สิมาชั่งกันนะคะแม่นุชมีตาสั่งสำหรับเฮ็ดขนมสำหรับตวงนั่นตวงนี้นะจ๊ะ1กิโล 1,000 กรัมนะคะ บักหลายเลยได้จ้ะว่ามันหน่อยๆ ใส่ตาสั่ง ถุงละโลถุงละโลเดี๋ยวแม่นุชขอโตแพ็คก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวแพ็คใกล้ๆจะแล้วเดี๋ยวแม่นุชถ่ายเพื่อนเบิ่งเทื่อนึงก็จะเป็น3ถังบักใหญ่เนาะ3ถังบักใหญ่แล้วก็1กล่องจ้ะนี่แพ็คแป๊บ ให้เบิ่งเชอร์รี่จ้านี่ก็จะเป็นเชอร์รี่ที่มันไปเก็บมาสดๆจากสวนมื้อวานเนาะก็เดี๋ยวจะแพ็คให้หมู่แบ่งให้หมู่คนไทยไปนำจ้ะ ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นสะระแหน่แม่นุชจะแถมให้เพิ่นจ้ะแม่นุชจะแพ็คใส่ถุงแบบนี้นี่แพ็คใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะเดี๋ยวกะแม่นุชขอโตแพ็คแป๊บนึงเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนแพ็คแล้วจ้ะ